เอาละครับผมวันนี้กลับมาผม Saiber และเกม ARAYA ถูกต้องแล้วชื่ออ่านแบบนี้แหละนะครับ น่าจะเป็น ARAYA แหละถูกต้องแล้วครับผม เอาละอ่า สมัยเนี้ยมันเป็นสมัยยุคของอวกาศแล้วอะนะผีมันไม่มีจริงหรอกนะครับ ผมไม่กลัวหรอกผีอะนะครับ นะครับหวังว่าจะได้ยินเสียงกรี๊ดจากผมนี่เป็นไปไม่ได้นะครับผมชื่อตุ๊ดนะฮะ เอาละครับ มา ไปดิเฮ้ย ไปดิเฮ้ย โอ้โห แบบมันไม่อยากให้เราเล่นเกมผีอ่ะ อ่ามาละ เร็วฮะ โอ้วิ่งไม่ได้เหรอ <coughs> คลิกซ้าย ลงไปซื้อน้ำ เดี๋ยวมานะ อืม เออ วันนี้มันห้องอะไรครับเนี่ย อ๋อ ก็เป็นห้องธรรมดา <coughs> อ่าแดกยาแก้ไอแป๊บ อืม อ่า ไม่ได้กลัว ไม่ได้กลัว แค่แบบ มันยุคอวกาศแล้ว สมัยเนี้ย ล็อก อืม <coughs> อ้าว เอ๊ะมันล็อกหมดเลย อ้าว คลิกซ้ายใช่ไหม ล็อก เอ้า อะไรอ่ะ มันให้ไปไหนอ่ะ เฮ้ย มีอะไรให้เก็บ พระ เอามาทำไม ไร้สาระ เออ มันยุคไหนแล้ว ยุคอวกาศแล้ว ผีไม่มีจริงหรอก <coughs> บ้าก็เจ็บคอนี่ไม่จริงครับ อืม ฮะ เมื่อกี้เสียงอะไรเปิด มันเปิดได้ไง แสดงว่ามีคนอยู่ข้างใน เออ อ้าว มืด อืม หนุ่มก่อโศกนาฏกรรม ฆ่าโหด ห้าศพ อืม ใช่ เออ ปิด มันปิดได้ไง ต้องมีคนอยู่ข้างนอก ใช่ นี่มันยุคอวกาศแล้ว <coughs> อ่ะกินยาแก้ไอแป๊บ อะไร มืดอ่ะ มองไม่เห็นใครก็ได้เปิดไฟที อืม ออกมาดิเว้ย เออ อืม อ้าว ก็เปิดดิ เออ อ่า เปิด เปิด เปิดมา เปิดมา ไม่ได้ เปิดไม่ได้ น่าจะต้อง ต้องเปิดทีนิดเหรอ อ๋อ โอเค โอเค อ่า อ่า มัน มันทับตัวเองครับ หืม เอเค เปิดให้ด้วย มีคนอยู่ข้างนอกใช่ไหม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไอ้เหี้ย มืดโคตรเลย อืม <coughs> ออกมาดิ ผมกดค้างไว้แล้วอะ เออ มัน มันเปิดไม่ได้ อื้อ เอ้ย มันเปิดไม่ได้อะครับ สำรวจทางนี้ดีกว่า ผมลองดึงสุดแรงแล้วอะ โอ้โห มองไม่เห็นน่ะ ล็อก เยี่ยมครับ โอ้โห มันทำมามืดเกินไป มันมองอะไรไม่เห็นเลย อ๋อ โอเคครับ ได้ละ อืม <coughs> ก็คลิกแล้วนะ คลิกจะทำอะไรต่อ กดค้างไว้อะ กดค้างไว้ทำอะไรต่อ โอ้โห สรุปแล้วมันต้องกด กดยังไงวะ หน้าทิ่มครับ อ๋อ โอ้โหครับ ถ้ามันจะแบบลำบากขนาดนี้ ล็อกครับ มันไม่มีอะไรหรอกนะครับ ยุคอวกาศแล้ว ไม่มีอะไรหรอก มันต้องมีคนอยู่แถวนี้นะ เออ ไปหัวเราะ ป้าออกมาหน่อยดิ เออ อุตส่าห์มาช่วยเปิดประตูให้ เราต้องขอบคุณครับ เห็นมีอะไรเลย เอาล่ะ ไปทางนี้แล้วกัน ขวาร้ายซ้ายดี อ่า อ่านนี่ก่อนครับ หืม ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย มาได้ไง เฮ้ย ตกใจนะเนี่ย ป้า ถ้ามา ถ้ามาวางไว้ตรงนี้ก็มาให้ ให้มา ช่วยมาเป็นเพื่อนหน่อย เออ มันวังเวงใช่ไหม อื้อหือ ไหนมีอะไรไหม แถวๆนี้ ไม่น่าจะมีอะไร นี่ล่ะ ล็อกไหม อืม กด อี โอ้โห มันหลอกให้เราตกใจอ่ะ แน่นอนอ่ะ เออ เมื่อไหร่จะออกมาวะ ไหนวะ วางเวง วางเวง มันวางเวงรู้ไหมเนี่ย เชี่ยยุคอวกาศแล้วกลัวผีได้ไง ไม่กลัว ไม่กลัว เออ แค่เจอแบบรถเข็นอันเดียวอยู่ข้างหลังอะมัน มัน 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 มันไม่ทำให้เรากลัวได้ เราไม่กลัว เออ เออ ฟงมาไฟดับอะไรไร้สาระ อืม ทำไมแบบกดลิฟต์ยังอยู่ ลิฟต์ยังอยู่ชั้นหนึ่งอยู่เหมือนเดิม มืดอะ ใครก็ได้เปิดไฟที ทางนู้นแล้วกันครับ อืม แล้วก้มไงเนี่ย control <coughs> กดแล้วเนี่ย control อ่ะ อืม ชิบหายละ กูกด control แล้วครับ มันไม่ก้มครับ โอ้ย มันต้องแบบมาถึงจุดที่มันจริงๆแล้วมันถึงจะก้มเหรอ อ่า ไร้สาระครับ นี่มันยุคอวกาศแล้ว เกม save Space jump ห้ามไร้สาระ เอาเข้าไม่ได้ อ๋อ คลิกไปแล้วเขย่าเมาส์ครับ เออ ป้า ถ้า ถ้าจะแกล้งกันอย่างนี้นะป้า อ้าว ล็อกครับ ทำประตูแล้วทำให้ล็อกทำไมวะ นี่ล่ะ ล็อกครับ ล็อกครับ อืม ล็อกครับ ล็อกครับ ไม่มีอะไร อะไร แค่เขย่าจอ อ่ะ อ่ะ
Because of you! Because of you, asshole!
ดึงไม่ได้ ดึงไม่ได้ครับ <coughs> เอ้ยเอ้ย ออกมาต่อหน้าเลยว่ะ นี่มันยุคอวกาศแล้วฮะ อะไรอะ แพ้แล้วเหรอ อะไรอะ มันต้องวิ่งใช่ไหม โอเคครับ โอเคครับ <coughs> ผมว่านะ ไอ้ตรงนั้นน่ะ ที่มันเอารถเข็นวางข้างหลังอะ เออ น่ากลัวกว่าเยอะนะ เฮ้ยมันเจ็บคออ่ะ อาการไม่ค่อยดีฤดูหนาวก็อย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ที่กลัวที่สุดก็ รถเข็นวางไว้ข้างหลังแล้วแหละเออตกใจแค่นั้นเองนะ ไอ้ผีนี่ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ <coughs> ถ้าเจอแล้วต้องวิ่งทางนู้นใช่ไหม
Because of you! Because of you all!
โอ้ กดชิปรัน โอเคโอเคโอเคไม่รู้ไม่รู้เมื่อกี้ไม่รู้ครับ กด E ครับ โอ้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 มานี้แล้วมาตรงนี้แล้ว อ่าแล้วก็วิ่งทางนี้ครับ มันแค่โปเกมอนตัวหนึ่งครับ โยนบอลใส่ก็ยังได้เลย มาวิ่งทางนี้ครับ ว้ายทางตันโอ้โห ตกใจ โอ้โห ตกใจสะดุ้งนะครับ โอ้โห
There were so many stories of ghosts inhabiting this hospital.
มันไม่เป็นภาษาไทยเหรอ ตกใจอ่ะ
Because of those stories, the hospital was forced to close down temporarily. However, there are still some strange rumors coming from people who pass by there.
มันพูดอะไรวะ ซับก็ไม่มี ถ้ามีซับ ก็พอพอพอจะเข้าใจได้อยู่นะครับ
They said they saw mysterious shadows and even heard horrifying screams.
ทำไมเมฆมันมันมีลูกกระตาด้วยวะ
Some even said that the local junkies gathered in that place. But that's just what I've heard. The last time I saw Aria was here, years ago. That day she mysteriously disappeared.
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมภาษาอังกฤษเลยครับ เยี่ยมมาก เยี่ยมมากครับ
But then the other day I received a message from Aria saying she was at the hospital.
ใจเย็นๆ ใจเย็นพูดภาษาไทยได้ไหม โอ้ เอฟ พี เอส สามร้อยเลยเหรอ
That's the reason I'm here tonight.
มีต่อใช่ไหม หรือว่าจบละ หลอกให้ตกใจแล้วจบเลย ใช่ไหม โอเค จบ โอ้โห อะไรยะ เอาละครับผมจบไปแล้วผมสำหรับเกมอะไร อะ อะไรยะอะอะไรยะ เออ อะไรวะ นะครับ เออ easy ง่าย เออ ตกใจแค่นั้นเอง โอ้โห มากลางจอเป็นใครก็ตกใจวะ เออ โอเคครับผม เจอใหม่ครับผมคลิปหน้า สวัสดีครับ